สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับอ่า เอฟ ซี เข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมครับอ่าไสวคนเดิมนะครับเนาะบัดนี้ก็สิได้มาสัมภาษณ์มาหาปู่นาคนะครับเนาะคือเพิ่นเข้าเต็มๆนะครับสิบเจ็ดเด้อบัดนี้ครับอ่าสิไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็สินะอยู่กันหลายคนมากันหลายคนอยู่อ่าปึ้มบั่มบึ้มบั่มนะครับแปลว่า เอฟ ซี อ่าเขามาก็ถาสอบถามกันหลายเนาะครับปู่นาคโอ้เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว <laughs> เอาบัดนี้ก็อ่าตามตัวนะครับเนาะ สิได้ไปหาปูนาคครับไป ตามพ่อพ่อไว้สวัยคนเดิมไปครับไป ตามไปครับ
ไล่สดทำไมฟ้าไหว
ไล่บ่ได้
ฮะ
ไล่บ่ได้
มันเป็นหยังสิไล่บ่ได้เดี๋ยวนี้
คือเลย
เจ้าไปเฮ็ดจังไดคือไล่บ่ได้ข้อยยังอยาก
ก็ตาเจ้าเฮ็ดให้เราไล่บ่ได้เด้
จ้า
โอ้ ย
ได้ได้ซั่น
อืม
อืม
ครับผม
สวัสดีจ้า
จ้าสบายดี
โอ้ยสบายดีจ้า
อืม
สบายดีเนาะ
ครับสบายดี
เต้นตื่นเต้น
<laughs>
โอ้
อืม
ยมื้อนี้ปูนาคสิได้นอนบ่เนาะมื้อนี้
บ่บ่ได้นอน
ข้างเป็นสิล่ะ
จ้าจ้าโชคจ้า
แต่สี่โมง
วันที่เนาะที่
แต่สิว่าว่า
สี่ตั้งแต่สี่โมงหนูโทรหาเราสาย
เออ
ครับอยู่ใน YouTube ล่ะอยู่ใน
ระหว่างแล้ว
YouTube นะ
ถูกเนาะตามนี้เนาะ
ครับครับตามนั้นล่ะจ้า
จ้าขอบคุณนะหลายๆเลย
จ้า
เด้
จ้าสาธุเด้อสาธุเด้อ
อ เด้อวันหน้าตามอีก
แล้วล่ะไป
จ้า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 
แล้วตัวเฮาไปพุ่นแหล้ว
ไปต้น
จ้า
อาจารย์
ค่ะสวัสดีค่
ครับครับ
ไปเป็นรับโทรศัพท์
ะ
อืม
ตอนนี้
สบายดี
ใช่
เดี๋ยวเพราะว่าเขาสิคอมเมนต์มาหลายมาเอาเบอร์บัญชี
ขออนุญาตปู่นะคะ
ครับผม
หลาย เอาไปนำเอาไปกระเป๋าไป
ปู่ หนู
เออ
หนูถูกหวยกับปู่หนูอยาก
นี่ค่อยออกไปหาข่อยเด้อพ่อไหวเด้อ
เออเออ
โอนตังไว้ให้ปู่แต่
จัดการ
อืมเดี๋ยวจัดการให้
หมายเลขบัญชีมันไม่ชัดอะค่ะ
มันเฮ็ดโสดบ่ได้เฮ็ด
โอ้เอาเอาไอ้นั่นมาเอากระดาษกับปากกามาลูก
นั่น
อันไหน
อันนั้นบ้านเลยให้เขา
ลายลายลาย
ช่องบ้านเลยเขานี่ได้
มีอยู่
โอ้ถ้างั้นก็ส่งมา
อีเด้โตก็มี
ติโอ้
ของมันมีหลายอัน
ชื่ออะไรล่ะ
หนูชื่อไก่คนสง่าหนูเคยโอนตังไปให้ปู่เที่ยวหนึ่งแล้วแล้วทีนี้
สายชาร์จใครบ้างเนี่ย
ของไฟ
งวดนี้หนูถูก
อันนี้สายไฟ
ของปู
ลอตเตอรี่
ตัวนี้
ของปูสอง
กับปู่
อืม
ถูกปะ
สามสิบใบ
ใจเจ้าอันนี้ได้ของ
โอ้โห
มีอันของไฟ
แจ้งไหมแจ้งมา
นั่นแม่ผมชุดนึง
หนูก็พอปู่พูดมา
ไปไป ไป
ประกาศมาหนูก็รีบไปหาซื้อ
เดี๋ยว มาปูกัน
ไปรับปู
ลอตเตอรี่ไว้เลย้
โอ ดีใจด้วยดีใจด้วย
ถูกลอตเตอรี่สามสิบใบ
ปูกลับกันนะปูเด้อ
อ่าลองส่งมาอีกอ่าจะจะเอาให้ให้มันมาเด้อทุกคนเด้อ
ครับผมเดี๋ยว
ครับผม
จ้า
จะมาไหมนะครับ
เพื่อนๆก็ถูกด้วย
จากนี้ไปปูบ่ว่างดอก
อื มอ่าอ่าอ่าเอา
ปู่ปู่หนูหนูรบกวนปู่นะคะหนูอยากจะ
คุยกันไปบ่ได้ดอก ตรงนี้เลขา เจ็ดสองคน
ให้ปู่ไปซื้อ
เดี๋ยวพอดีละไล่สด
จ้างเลขาแล้วเนาะ
หนูรบกวนนะคะ
ได้ที่ที่นั่นคือมี
จ้างเลขา
หนูขอ
ครับ
สองร้อย
อยู่
อนุญาต
ก้อนตัวนี้ไล่แต่ว่า
หนูหนูอยากให้ปู่ไปแก้บนให้
บ่แม่นอันนี้ส่งไหม
ฮะกระซ่องไม่ละ
หนูบ้างนะคะได้ไหมคะ
ได้ที่ไหนนะ
แก้บน
ฮะ
ส่งเก่า
ซ่องเก้าอ่ะ
ที่ที่กุมาร
โอ้
กุมารนะคะ
อ๋อเดี๋ยวพ่อจะลงไปอยู่แล้วลูกพ่อจะลงไปอยู่แล้ว
อันนั้นส่งไหมมันกำลังแบต
ผู้ที่ตามเป็นอยู่นะ
พ่อจะต้องซื้อเค้กไปเขารอ
ไล่สดลงผู้ที่ตามเป็น
รอให้ลูกศิษย์ลูกหาโอนปัจจัยมาให้ครบก่อน
จวดเลย
ถ้า
เป็น
จะหนูอธิษฐานว่าถ้าถ้าหนูถูกหนูจะให้จักรยาน
แต่เจ้าต้องได้เอา
อย่าลืม
น้อยคัน
คนดัง
ใส่น้ำ
หนึ่งแล้วก็
ได้เอาคนดัง
ขนมเค้กอะค่ะ
มัน
นี่เนาะ
หนูว่าจะโอนตังไปให้ปู่เฉพาะส่วนตัวของปู่เองนะคะหนู
ช็อตนี่น่ะคันเจ้าอยากผ่านไป
จ้า
จัดให้เม็ดเดียวเท่านั้นผ่านเลย
ว่าจะโอนไปให้สองหมื่น
จ้าจ้าจ้า
บ่
นี่
แล้ว
บ่
ไปบ่ให้เกินข้ามขึ้น
เราก็ให้น้องเขาประมาสามคัน
ให้ อยากผ่าน
จ้าจ้าจ้า
นะคะอยากให้ปู่ซื้อจักรยานน้อยแล้วก็ซื้อเค้กให้อะ
ก็อยากผ่านแล้วเฮ็ดได้สิผ่านได้
อ่า
ค่ะ
จ้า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 เดี๋ยวปู่จัดการให้ลูกเดี๋ยวปู่จัดการให้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอกนั่น แต่ว่า
ถ้าถ้าปู่เอาหมายเลขบัญชีใส่ชัดๆแล้วเดี๋ยวหนูจะเคลียร์เงินอะไรแล้วหนูจะ
ต้องหาเวลาไปคุยกันเดี๋ยวค่อยสิบอกดอกมัน
อืม
เอา
ให้
มีเทคนิค
อย่างนี้ดี
นะคะ
อยู่
กว่าไหมตอนนี้ลูกเอากระดาษกับปากกามาเขียนเอาดีกว่า
ข้อสำคัญมันขึ้นอยู่ว่าสิดันกันหรือบ่ดันเท่านี้
อืมแม่น
คันดันกัน
เออ
ๆๆๆๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในเครื่องหนูมีเดี๋ยวถ้าหนูเขียนพิมพ์
มื้อนั้นยายนั่นไปนำข่อยไปเรื่องโรงเรียนน่ะ
เออแม่ยายสมพร
ไปถ้าถ้าถูกแล้วปู่ก็
เออยายนั่นไปนำข่อย
มื้อเดียวนะ
บอกว่าโอเคแค่นี้ละค่ะ
ก็ได้จับให้
อ่าโอเคโอเคลง
เออ
แล้วให้ก็ข้ามคืนเพิ่นก็ผ่านแล้วเนี่ย
งั้นพิมพ์เด้งมาก่อนนะ
จ้า
อ่า
อืมนั่นแหละเรา
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ถือว่าของเราโอ้
เราไปนำข่อยมันเราต้มไปนำข่อยพอดี
อืม อืมจังหวะพอดีแม่นบ่
ครับผม
เอาง่ายๆว่าเอาหน้าปู่นาคไปแลกเอาดิเดี๋ยว
ค่ะแม่ครูบ่ค่ะแม่ครูนาคบ่ค่ะ
แม่นขะหน่อย
เอาแรกเนี่ย
เออ
เอาหน้าปู่นาคแลกเอา
อัน อันฉันอยากอันขอ
วันนี้ข่อยก็สิเอาหน้าปู่นาคนี่เราแลกให้เจ้า
เอาแรกอีกแล้ว
อันเบอร์
เออๆๆ
มี
ฉัน
ขอบคุณ
มีเทคนิค
สิส่ง
ขอบคุณหลาย
อยู่
ตังไปเฮ็ดบุญน้ำ
ๆมันสิได้
โอ้จ้า
นะคะ
ติดตามส่วนครับ
จ้าเอาแม่เอากระดาษกับปากกาให้ลูกให้หลานจดให้เด้อ
ซอยๆกัน
แม่นๆ
อย่าไปซีเรียส
จะอันพอดีอันได้หน่อยโพดจะไปเอา
ตายไปเอาไปนำบ่ได้ดอกเงิน
โอ๊ยแม่นอีหลี
อันสามเก้าเก้าสามได้หลาย
โอ้ตี
ได้
บัดนี้เป็นหยังล่ะบัดนี้
จ้า ได้ได้ตัวนี้หน่อย
ไปสิเมีย
ไปก่อน
ติเอ้า
ค่ะได้สองร้อย
จ้า
สิไปแล้วหวะ
เดี๋ยวไว้
อืม
ค่ะ
ข้าม
คุยกัน
ที่จริงแล้วมื้อนั้นมันก็บ่น่าจะหลุดปากออกลูกลูกออกมาได้เก้าสามนั่นน่ะ
ว่าสิไปหาแม่หอมหวนจังซี่นะ แต่ว่าก็ได้อยู่หรอกข้าวเดียว
เอาคนนะ เอามาแม่นมข่อย
อ่าเอาธนาคารกรุงศรีอยุธยาแม่
ค่ะ
ไปเฮา
กรุง
โอเคเนาะครับ
ศรี
เอากันนะ
เออ
แล้วปู
เออๆๆๆเดี๋ยวสิไปหา
ค่ะค่ะ
มื้อหน้า
อ่าหมายเลขบัญชี
เอาไปนะครับปู่เด้อ
บ่ว่างดอกปูน่ะ
สี่สามตัว จ้าจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อไปโชคโชควันมัน
จ้า
ปูบ่ว่างน่ะ
อ่า
มันคืนจ้าง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
คันคันบ่ฟ้าวข่อยมานั่งไลฟ์สดอยู่นี่ได้กันเลย
เก้าเจ็ด
โอ้ย
เก้า
แต่ว่านี่
แม่นๆๆอืม
เก้าเจ็ดหก
น้ำนี่
อืม
เป็นป่าเพิ่น
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกอีกสิค่ะ
จ้าจ้า อ่ะ
เก้าเจ็ด
เอาลองทวนแม่ลองทวนมึงดู
สี่สี่สี่ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกมัน
ไลฟ์สดอยู่นี่
อ่าโอเคโอเค
บ่ค่ะ
อืม
ชื่อนายเทพชยาเด้อ
ค่ะ ชื่ออย่างก็ค่ะ
นายเทพชยา
นายเทพ
ชยา
นายเทพเดี๋ยวด้วยค่ะ ใจยา
เออประพฤติธรรม
ประพฤติธรรมสิค่ะ
จ้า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 
ประพฤติ ธรรม
จ้า
อ่า ไอ ขอบคุณหลายๆเลย
สงสัยไอ้เจี๊ยบ
ไปซอย
ครับ
มหาเฮงอยู่พุ่นล่ะมั้ง
ชีวิต
อยู่ไส
ครับครับ
อยู่แม่แม่หำหวน
เพิ่นก็ถูกบ่
แม่หำหวนก็ถูก
อืม
ถูกตัวใด
ถูกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
บ่
พอดีอันมาเปิดเบิ่งกันเลยอันนี้
เออ เฮาก็อยู่นี่ล่ะ
ฉันไปเอาแต่เก้าสามหลายคือคนที่ถือหลายอยู่ดอกเนาะปู
อืมเพราะว่าเรานี่ เราตัวเราบอกบ่ถูก
จ้าถือหลายอยู่แม่ถือหลายอยู่เด้อถือหลายอยู่
เด้
ตัวเราบอกบ่ถูกเราเรานี่
ถือหลายคักอยู่ถือหลายคักอยู่เด้อแม่เด้อ
อันนี้ผู้ใดบอกฉันนั้น
เราบอกเราบอกว่าพญานาคเจ็ดเศียร
เอาลูกขออนุญาตได้แม่เด้อรับสายต่ออีกก้อนจักหน่อยก้อนมื้อนี้
เฮ็ดแค่หัวเดียวพอเฮ็ดแค่ตัวเดียวพอ
อืมๆ ที่เราบอกตอนนั้นเด้
เออ
อืม
ไอ้เกียร์มันโทรมาหาก่อนหมู่นะมันบ่มามันไปไสบุนี่
ๆอยู่นำแม่หอมหวนครับ
โอ้อยู่กับแม่หอมหวนแม่หอมมันก็ให้ถือบ่
ครับ หอมหวนเข้าคือกัน
โอ้
พญานาคเจ็ดเศียรหนึ่งตัว
อ๋อหนึ่งโต
อืม
ครับแต่ว่าตัวเพิ่นบอกกันบ่เข้า
โอ้เพิ่นให้
แต่บอกก็เลยว่า
ตัวเรียกบ่เข้า
อืมบอกตัวเลขบ่เข้าแต่ว่าเขาจับคำว่าออก
ครับจังบ่เอา
อ๋อจับคำว่าออก
ผมก็ลงให้เลาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคือกัน
อืมอืมอืมดีแล้วดีแล้วช่วยเหลือกันไป
ของปู่ผมก็ลงหนึ่งหกของหนึ่งมีอยู่เด้ของปู่ผมลงอยู่เด้เลขธูปอะ
เอ็กทูบอยู่ไส
แล้วเลขธูปมันสี่หยังเกาะสี่เก้าหนึ่งบ่หนึ่งเก้าสี่บ่อิหยัง
จักบ่รู้
อยู่ไส
แล้วที่ที่ปักตัวนั้นไหมเลขธูปมื้อบวงสรวงไหม
มีแต่
โอ้อันนั้นอันเจตู้
เออ
อืมเจตู
เก็บตู้สิปักบ่
อ่าเจตูเอาไปปักเอามาให้ปูแล้วปูให้นะก็เลยเอาให้ไปปักเอา
นั่นแหละ เออนั่นแหละผมก็ลงมัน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 มีหนึ่งเก้ามีหยังผมก็ลงหนึ่งหกหกหนึ่ง
เออหนึ่งเก้าคันมันเข้าตันหกหนึ่งมันก็จะถือเนาะ
ผมลงอยู่หกหนึ่งหนึ่งหก
อืมมันก็จะ
บ่
เออลง
ถืออยู่
โอ้
เลขพระลูกพระข่อยเป็นยังไง
บ่เข้า
บ่เข้านะ
บ่ไกลจักตัว
เข้าเข้าอยู่สิบเจ็ด
ฮะ
เข้าสิบเจ็ด
อืมเขาสิบเจ็ดนะบอก
มีอยู่บ่
ครับ มีหลายตัวโพดมันคือสิบเจ็ดมันระวังหลายตัวอันเนี้ยอยู่สิเอาตัวใดเนาะ
มันหลายโพดเนาะของเรา
ก็
อืม
ก็ลงสิบเจ็ด
พ่อบอกว่าให้จับ เนี่ยเห็นไหมเมื่อนั้นพ่อบอกนะ
อืม
เลขพ่อมาตัวไหนคันย่านเสียเปรียบคันพ่อว่าหนึ่งเจ็ดบ่
ครับ
ลูกเอาเจ็ดหนึ่งไง
แม่น
พ่อต้องหลายเมื่อนั้นเอาตามคนพ่อนี่
อืม
ได้แล้ว
อืมนั่นแหละ
พ่อพยายามที่สิ บอกว่าให้เอาสามตัวมันหลายตัว
หลายแล้วมันหลายตัวโพดก็เลย
ครับผม
ค่ะผู้ผู้นางไปค่ะนี่
ครับผม
โอ้ยผู้นางของคุณหลายเด้อจะมาซอยชีวิตลูกหลาน
เออ
ดีใจนำด้วยแม่เด้อ
โอ้ยค่ะลูก ผู้นางอันเบอร์บัญชีผู้นางอันยังค่ะนี่
สี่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 สามตัว
สี่สี่สามตัวเป็นบ่ค่ะ
อ่า
อะไรอะไรอีกคะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
เก้าเจ็ด
ค่ะ
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหกธนาคาร
กรุงศรีอยุธยา
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะโอนให้โอ้แต่มันได้แต่ลูกหลานรอด
อ่าซื้อปูเทพชัยยาเด้อ
จาก มีชิ้นมีชิ้นทุกอย่างงวดโลดงวดเรียบผมขอบคุณหลายๆเลย
อืม
เอ
ค่ะเด้อ
จ้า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 
อดี
อ๋อ
จ้า
ดี
บางคนก็มี
จ้าจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณปูหลายๆโอ้สาธุ
ฮอดสุดซื้อซื้อสุดเรียนให้ลูก
จ้าจ้า
สาธุค่ะ
อืมอืมบางคน
จ้า
ค่ะ
ก็บ่มีบางคนก็รอดตายไป
อ่า แต่ตนเพิ่นเนาะ
คือ
ครับผม
ครับผม
ไอ้ปูครับขอเบอร์ธนาคารครับผม
อ่ากรุงศรีอยุธยานะลูกนะ
ครับผมเบอร์อะไรครับผม
อ่า สี่สี่สี่
พี จีใช่ไหมครับ
อ่าสี่สามตัวนะลูกนะ
ครับผม
แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
จ้าชื่อเทพชัยยานะลูกเด้อประพฤติธรรม
พี ซี ทีหนึ่งหนึ่งหกเจ็ด
นะไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เก้า
สี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหก อืม ลูกลองทวนใหม่ดิ
สี่สี่ สี่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดหกใช่ไหมครับ
จ้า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 
ผมของครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับผมครับ
นะโมทนาผมขอบคุณครับผม
ครับอนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะลูกเด้อขอให้โชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยนะงวดต่อไปนะ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ฮัลโหลปู่นาคบ่ค่ะ
ครับผม
ที่ว่าอยู่บ้านผือแม่อันว่า
อ๋ออันพอไว้บ่เคย
ให้ลูกชาย
บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อบ่
บ่
บัญชีลูกชายโอนให้เลยเด้อค่ะ
อืมถ้าไลฟ์สดมันสิคนเร็วอยู่
จ้าสาธุบุญน้ำได้แม่เด้ออนุโมทนาสาธุบุญน้ำได้แม่เด้อ
อันนี้ช่องเสาของหนูมีคนติดตามยี่สิบกว่าคนหนูก็ของไลฟ์
จ้าจ้า
จ้าจ้าแม่จ้าจ้า
สดแรก
เข้าไลฟ์เลย
ฮะ
ได้ไลฟ์เลย เพิ่งได้ยิน
อันอันนี้อันนี้ช่องใหม่นะนี่
ช่องไหม โอ
<laughs> ขอ้งก็เฮ็ดคือกัน
อืม
อันนี้อันนี้ชื่อซ่องยังอีกลูก
อันนี้เก้าหาพาโชคค่ะ
ก็หาพระโชคอันนี้ก็หาพระรวยอันนี้เบิ่งแล้วรวย
เบิ่งแล้วด้วยหาเก้า
รวยหาเก้า
<laughs> ค่ะ
อืม
เออ สบายดี
สวัสดีจ้า
จ้า
ฮัลโหลแม่ปูนาคบ่จ้า
แม่นขะหน่อย
จ้าพอดีได้เบอร์จากในเพจเด้อ
โจตีอืม
ว่าว่าจะปรึกษาปู่อันเห็นปู่บอกว่าให้โทรปรึกษาเอาเองบ่ให้ผ่านแอดมิน
เออเรื่องเรื่องอีหยังเนาะ
อันเนี้ยจ้ะเพิ่น ไอ้ สูงคือจังว่าหนูน่ะจ้ะ
ลมหายใจเฮา
นะ
ถ้าตาสีขาหมดขาแม่งสิก็ได้ไล่หนีหนีแม่สู กูนั่งทับลงนี่สูตายไปกูบ่ได้รับน้ำนี่กูบ่รู้จักน้ำนี่สูมากวนกูนะเป็นซั่น
<laughs> เออ
ค่ะ
เฮาต้องอยู่สิตลอด ครับผม ครับ
จากบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้จ้า ว่ายังไงเนาะ
โอ้ ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งบุรีรัมย์
อืม
ไอ้สี่ห้าจะไม่ให้บาท
โอ้แล้วงวดนี้ได้เยอะไหมล่ะ
อัน รถกาที่มันถือต่ำหนึ่งเจ็ดห้าหก
หนึ่งเจ็ดห้าหก
มันมันซื้อว่าหนึ่งเจ็ด
โอ
มั้น
ดีใจด้วยนะแม่เด้อ
มันซื้อแต่ห้าหกกับหกหก
อ๋อ
<coughs>
อืม
แล้วค่ะว่าจะคิดจะ ขอเบอร์จะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้กับพอไว้คนเดิมด้วยนะครับเด้ออ่า สวัสดีครับสวัสดียามงามครับ